ตอนนี้ฝนตกแรงมาก อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาสุ่มสามร้อยเพชรกัน ไม่มีสูตร แค่กดยกเลิก กดยกเลิกเจ็ดครั้ง และครั้งที่แปดจะกดตกลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งที่แปดนะ กดตกลงนะ อ่ะ ขอบังนิดนึง มาดูตัวเลข เออดี จะปั้นวาเทเกอร์ ตัวที่สอง หุย จะปั้นมัชเมลโล่กับไอ้การบาร์บีคิว โอ้ยโมงเอ้ย ไอ้แกะ เฮ้ยเย่ เจสสิก้าโปรหิตชั้นต้น ลีอา นักบัลเล่ต์ หุยแมวกวัก ก็ไม่มีตัวตาเป็นตัวแปดดาวหนึ่งตัว แค่นี้บ๊ายบาย